นี่เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับของการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคเหนือครั้งที่ 17 ประจำปีงบประมาณ 2562 ระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน 2562 ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงรายได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ โดยการแข่งขันมีโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมทำการแข่งขัน ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งโรงเรียนที่ชนะเลิศได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศที่จังหวัดร้อยเอ็ดในเดือนสิงหาคม 2562 และมีโรงเรียนที่ผิดหวังจากการแข่งขัน แต่ทุกโรงเรียนที่ผิดหวังนั้นบอกตรงกันว่าจะนำประสบการณ์ที่ได้ไปปรับผลงานให้ดีขึ้น เพื่อเข้าทำการแข่งขันอีกครั้งในปีต่อไป และตลอดการแข่งขันนายวันชัยจงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย ก็ได้เดินทางไปทุกสนามการแข่งขัน ทั้งมอบรางวัล พร้อมให้กำลังใจทุกทีมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลนครเชียงราย หรือที่เดินทางมาจากโรงเรียนอื่นๆ ทั้งในจังหวัดเชียงรายและจาก 17 จังหวัดภาคเหนือ
Good morning.
My name's Prisa Gagel.
My name's Piyatida Insang.
Today we come at competitions about English project and we got a first prize.
We feel very happy and excited.
And we are proud to present Chiang Rai Municipality School 6 and we will do our best in Roi Et Province.
Thank you.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพริสากาแก้วค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาอินแสงค่ะ
วันนี้พวกเรามาแข่งขันทักษะวิชาการโครงงานภาษาอังกฤษค่ะ และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ
พวกเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ
แล้วก็พวกเราภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาล6นครเชียงราย แล้วก็จะทำเต็มที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในระดับประเทศค่ะ
ขอบคุณค่ะ